นักศึกษาครับพบกับผมอาจารย์สมบัติติวเตอร์มหาชนกับการติวเข้มเก็งข้อสอบภาค ก.ก.พ.ครับ โจทย์ที่นักศึกษาเห็นอยู่นี้เรียกว่าโจทย์การเปรียบเทียบปริมาณในสดมครับหรือว่าเป็นการเปรียบเทียบสดมหรือการวิเคราะห์ปริมาณในสดมหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า Column Analysis นั่นเองครับ ข้อสอบประเภทนี้เป็นข้อสอบที่นำมาออกในระดับ ปริญญาโทเท่านั้นเพราะนั้นผู้สอบนั้นจำเป็นจะต้องศึกษาข้อสอบประเภทนี้ให้ดีเจอกันแน่ในห้องสอบครับ เราไปดูครับข้อสอบประเภทนี้หน้าตาเป็นอย่างไรล่ะครับหน้าตาของโจทย์ก็คือให้สดมมา2ช่องก็คือสดม A กับสดม B แล้วสดม C เกี่ยวกับอะไรล่ะครับเราไปดูคำสั่งดีไหมครับคำสั่งนะครับให้เปรียบเทียบปริมาณในสดม A กับปริมาณในสดม B คือเปรียบเทียบสดม A กับสดม B เท่านั้นย้ำนะครับเปรียบเทียบสดม A กับสดม B เท่านั้นว่าปริมาณใดมากกว่ากันโดยใช้ข้อมูลในสดม C มาประกอบการพิจารณาแล้วตอบนะครับแล้วตอบตามหลักเกณฑ์ดังนี้ก็คือสดม C นั้นเป็นอะไรครับเป็นข้อมูลใช้ประกอบการพิจารณาแต่เวลาให้เปรียบเทียบว่า ปริมาณในสดมไหนมากกว่ากันนั้นให้ใช้สดม A กับสดม B เท่านั้นนะครับเราไปดู ตัวเลือก4ตัวเลือกนี้ตอบอย่างไร ตัวเลือกที่1นะครับตอบ1ครับถ้าสดม A เนี่ยมีค่ามากกว่าสดม B ตอบ2ถ้าสดม A มีค่าน้อยกว่าสดม B ตอบข้อ3ถ้าสดม A กับสดม B เนี่ยมีค่าเท่ากันแล้วก็ตอบข้อ4ครับไม่สามารถสรุปได้ว่าสดมใดมีค่ามากกว่ากันนั่นเองเอาเราไปดูครับในสดม A กำหนดตัว x มาให้สดม B กำหนดเลข100มาให้สดม C กำหนดเลข2ส่วน 3x เท่ากับ80มาให้ ทีนี้ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราทราบตัว x ว่ามีค่าเท่าไหร่แล้วเราก็จะรู้ค่าในสดม A แล้วก็ค่าสดม B เป็นเลข100รู้อยู่แล้วเอาสมมุติเลยนะครับว่าถ้าค่าของ x เนี่ยมีค่าเท่ากับ500ก็แสดงว่า500เนี่ยนะครับมากกว่า100สดม A มากกว่าสดม B จริงไหมแต่ถ้าค่า x เนี่ยเราคำนวณหาออกมาได้นะครับเป็น50อย่างเงี้ยก็แสดงว่าสดม A น้อยกว่าสดม B คือสดม A น้อยกว่าสดม B เราก็ตอบข้อ2ได้นะครับถ้าสดม A มากกว่าสดม B เราก็ตอบข้อ1ได้ครับเอาถ้าหาออกมาได้เท่ากับ100เท่ากันล่ะทำไงล่ะครับก็ตอบข้อ3ครับถ้าสดม A มีค่าเท่ากับสดม B บางครั้งนะครับนักศึกษาเป็นไปได้ที่เราหาค่า x ออกมาไม่ได้เลยหรือได้ค่า x ออกมาหลายค่าอย่างเช่นได้ค่า x ออกมาทั้งมีทั้งค่า50 80 70 100 200ก็แสดงว่าเลข50น้อยกว่า100 80น้อยกว่า100แต่เลข200มากกว่า100 300มากกว่า100อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่สามารถสรุปได้ว่า A กับ B ใครมากกว่ากันชัดเจนนะครับนักศึกษาครับเราไปดูเลยครับว่าการที่เราจะหาค่า x ออกมาได้จะทำอย่างไรไม่มีทางเลือกอื่นครับต้องไปดูที่สดม C ทำไมต้องดูสดม C เพราะสดม C นั้นเป็นข้อมูลใช้ประกอบการพิจารณาครับเราดูสดม C เลยครับสำหรับข้อนี้ สดม C นั้นนะครับนั่นก็คือ2ส่วน 3x เท่ากับ80แล้ว x มีค่าเท่าไหร่ล่ะครับ x จะมีค่าเท่ากับ80นะครับจะเห็นว่า2ส่วน3เนี่ย2เป็นตัวคูณกับ x ส่วน3เป็นตัวหารกับ x ถ้าหารกับ x ไปฝั่งตรงข้ามเป็นตัวคูณเป็น80คูณ3เช่นเดียวกับ2เป็นตัวคูณกับ x อยู่ไปฝั่งตรงข้ามเป็นตัวหารอย่างนี้เราจะเห็นว่า x จะเท่ากับ80คูณ3ครับหารด้วย2ซึ่งจะได้ x เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย x นะครับตัวนี้นะครับเราหาเพื่อตัวนี้นะครับจะเท่ากับ8คูณ3ได้240ครับแล้วก็หารด้วย2ได้ค่า x ออกมาเท่ากับ120ครับนำค่า x ออกไปแทนที่สดม A x มีค่าเท่ากับ120จะเห็นว่าสดม A มีค่าเท่ากับ120ครับสดม B มีค่าเท่ากับ100จะเห็นว่าสดม A มากกว่าสดม B ครับเขียนอย่างนี้ชัดเจนนะครับแล้วจะเลือกคำตอบอย่างไรตอบข้อ1ไหมถ้าสดม A มีค่ามากกว่า B ให้ตอบข้อ1ตอบข้อ1ไปเลยสิครับจะเห็นว่าการเปรียบเทียบปริมาณในสดมนั้นไม่ยากอย่างที่คิดแต่ที่สำคัญนักศึกษาจะต้องดูโจทย์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับเพราะข้อสอบประเภทนี้นั้นนะครับก.พ.ออกข้อสอบถึง10ข้อล้วนเลยนะครับต่อเนื่องตลอดเวลาเพราะนั้นเนี่ยท่านจำเป็นจะต้องศึกษาเนื่องจากเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ต้องคำนวณเพราะนั้นเนี่ยติดตาม DVD ชุดนี้แล้วก็คำนวณตามอาจารย์สมบัติแล้วก็ไปแก้ปัญหาในห้องสอบคิดว่าน่าจะผ่านฉลุยสบายๆในปีนี้ครับ